พอสำเร็จทำหนึ่งเนี่ยพี่น้อง เหมือนนี้เป็นย้ำเหรอครับ สี่ห้า สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับพบพ้อกับจ่ากวางคือเก่าพี่น้องครับหนาวอีกแล้วมือนี้พี่น้อง เอาแนวแก้หนาวเนาะเป็นยำเหรอกันพี่น้องมือนี้เป็นยำหมึกสายนะครับกรุบกรุบเนี่ยลวกสะดุ้งน้ำฮ้อน เบิ่งน้ำกันกับจ่ากวางพี่น้องคุณนะ หมึกสายล้วนๆเลย <laughs> มามาพี่น้องมา เดี๋ยวซีมน้ำก่อน อืม คือคือพี่น้อง อืม เบิ่ง กรุบกรุบเก่าพี่น้อง อืม บ่ต้องลวกหลาย <laughs> พอสำเร็จทำหนึ่งเนี่ยพี่น้อง เหมือนนี้เป็นย้ำเหรอครับ อืม หนวดมันเลยครับมองมันแสบ อืม อืม บ่ค่อยได้เฮ็ดมา ฝากพี่น้องพี่น้องยำนี่ อืม สดน้ำกันนะ โอ้ แซ่บคือกันพี่น้องเมนูนี้ มันนี่ไม่เสียงสนุเบาอยู่เด้อพี่น้อง <laughs> ลมมาดีครับช่วงนี้ อืม หนาวกักขนาดเลยพี่น้องเลย อืม ทางบ้านพี่น้องมันหนาวบ่ครับ อาสูทวันหนึ่ง หนาวเงียบๆเลย พูดเสียงสนุเบาเพียงเดียว เห็ดเป็นถุงอองตองแองแตงนะ <laughs> ไม่ได้ตัดตัวมันออก อืม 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 เอา กรุบกรุบกรอบกรอบ คักขนาดยำแทแหลกมั้งยังบ่เคย <laughs> เฮ็ดยำหมึกสายอยู่ เอาพี่น้องครับ ยำหมึกสายนะครับ แซ่บๆคือเก่านะครับมาช่วงเหมือนเมื่อฟังเสียงสนุบาวคือเก่าพี่น้องครับช่วงนี้ลมมันมาดีแล้วก็หนาวครับพี่น้องทางยโสธร ทางบ้านพี่น้องหนาวบ่ครับพี่น้องช่วงนี้แจ็คเป็นยังไงหนาวแห้งคักขนาดลมก็แห้งนะครับเป็นห่วงสุขภาพพี่น้องครับดูแลสุขภาพร่างกายเจ้าของเด้อครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าจากกวงขอบบุญขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับสวัสดีครับ